ได้ข่าวว่าประธานเด่นเขาจะล้าง ถังน้ำดื่มประจำหมู่บ้านนะครับ เราก็จะไปดูนะครับผม ทำความสะอาดถังน้ำดื่มประจำหมู่บ้านเนาะ เข้ากับสิไปเบิ้งครับผม ว่าใครเป็นคนขึ้นล้างนะครับ ประธานเด่น ประธานกองทุนหมู่บ้านนะครับ เราก็จะไปดูกัน นะครับ เ เดี๋ยวให้ดูปุ๋ยก็มาส่งแล้วนะครับ ปุ๋ยประจำหมู่บ้าน ก็คือสั่งมาแล้ว ทุกคนจองไว้คนละสามถุงสี่ถุง ก็จะเอาแค่สองสูตรนะครับสองสูตร สูตรเล็กกับสูตรแข็ง สูตรอ่อนกับสูตรแข็ง อันนี้คือ ที่กดน้ำดื่มประจำหมู่บ้านนะครับ ผมน้ำสะอาด หลายๆหมู่บ้านก็มาใช้บริการ ทีนี้วันนี้ครบรอบ หนึ่งเดือนทำความสะอาด นะครับ ก็ หัวหน้ากำใช่ไหมขึ้นนะครับ หัวหน้ากำขึ้นทำความสะอาด นะครับ อันนี้คือเป็นห้องควบคุม ควบคุมน้ำดื่มนะครับ ห้องควบคุมน้ำดื่ม นะครับ ตอนนี้หยุดใช้งานก่อนทำความสะอาดนะครับ ก็จะมี ถังเกลือถังกรอง เอ่อกรอง พวก ตะกอนหินตะกอนอะไรหลายๆอย่างมีคาร์บอนคาร์บอนครับ อันนี้เป็น ระบบแสงอัลตราไวโอเลตนะครับผม เนี่ย ระบบแสงอัลตราไวโอเลตผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็ส่งต่อไปที่ที่กดเนาะ น้ำดื่มประจำหมู่บ้านก็ ภายในตำบลนี้ก็มาใช้หลายหมู่บ้านครับ เพราะของหมู่บ้านอื่นเขามันเสียหมดแล้ว เหลือแต่ของหมู่บ้านเรา หมู่บ้านทึเจริญตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับ รอเครื่องเปิดใช้งานก่อน ทำความสะอาดอยู่นะครับผม เป็นสองถังข้างบนนะครับ เป็นถังที่ไร้ พวกตะกอนจับก็เลยแต่เราก็ต้องทำความสะอาด เพื่อความ สะอาด ของน้ำดื่มนะครับ ท่านประธานเด่นก็ไปนั่งคุมงานอยู่ครับ หัวหน้ากำก็มุดอยู่ข้างล่างนะครับไส้กรองนี่เราเปลี่ยนกี่กี่กี่อาทิตย์เปลี่ยนที นี่คือไส้กรอง กรองอันดับแรกนะครับนี่คือกรองตรงนี้ กรองพวกตะกอน เอ่อ แล้วก็พวกอะไร ดักดักดักสิ่งเจือปนน่ะในน้ำ นะครับผมถึงถึงจะผ่านเครื่องกรองใหญ่ เครื่องกรองที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตโดยทั่วไประบบน้ำดื่มก็อย่างนี้นะครับ อืม ตอนนี้เราก็จะมาแก้ไขไอ้ ตรงนี้เหมือนกัน บ่อนี้บ่อนี้โดยปกติก็เป็นบ่อน้ำน้ำประปาประจำหมู่บ้านเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า มันมีปัญหาด้าน submerse อยู่ นะครับ แล้วก็ ไอ การวัดค่าน้ำมันไม่ได้กับการเป็นน้ำดื่ม เพราะว่ามันเจาะลึกเกิน นะครับก็เลยต้อง เปลี่ยนไปย้ายย้ายไปที่โน่น ที่อีกฝั่งของหมู่บ้านนะครับ โอ้ยฝรั่งไหม ฝรั่งเนี่ยผม มาห่อไว้ผัดขึ้นเน่า เอาเป็นจะได้ มาห่อไว้อย่างดี ลูกไหนไม่ได้ห่อมันก็จะเน่าเนี่ยเนี่ย เสียดายเลย แต่ผมห่อไว้เอ้ามันก็คือเน่าคือเก่าหรือว่ามันกินแต่น้อยๆบ่ เฮ้ย ร่วง โอ้ยมีแต่ลูกสวยๆด้วยนะครับนี่ก็เน่าแหละ ว้าเสียดายเลยครับเด้ อืม เดี๋ยวค่อยมาห่อใหม่ดีกว่ามั้ง นู่นหัวหน้า ประธานเด่นนั่งอยู่ข้างบนนะครับ นั่งอยู่โน่นนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับหัวหน้ากรรมอยู่ในถังนะครับ หัวหน้ากรรมนั่งอยู่ในถังเนาะ เออ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้การล้างทำความสะอาด น้ำดื่มประจำหมู่บ้านของเรา ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม รักรักรักทุกคนครับผม สู้ๆ